เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Mr. Kanun Gamer นะครับเนี่ย <laughs> วันนี้ผมมีวิธีดีๆจะมาแนะนำสำหรับใครที่เพิ่งลง Windows ใหม่นะฮะหรือว่าใครที่ใช้แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่าวิธีการนี้ผมคิดว่าน่าจะมี เรียกว่าอะไรล่ะมีผลกับแล็ปท็อปมากกว่าคนที่ใช้ PC เนาะแต่ว่าคนที่ใช้ PC ก็ปรับตั้งได้นะครับเพราะว่าผมก็ตั้งค่าอยู่เหมือนกันครับ ไม่รอช้าครับเริ่มเลยนะครับผมก็คือวิธีการที่ผมมาพูดในวันนี้ครับมันเป็นการปลดล็อก ตัวพลังงานของ ตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวไปขั้นเราจะเริ่มอย่างช้าๆนะขั้นตอนแรกนะครับผมทุกคนไปที่ตัวล่างเลยนะฮะรูป Windows นะครับผมแล้วก็ คลิกขวานะครับเราไปที่คำว่าค้นหาเนี่ยครับนับมาที่ครับ1 2 3 4นะฮะค้นหาครับผม กดเข้าไปครับแล้วก็ทีนี้ฮะ เราต้องกดไปที่คำว่าพลังงานครับหรือว่าคำว่า energy นะฮะซึ่งของผมเนี่ยที่จริงๆผมมันขึ้นตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง search ดูเนาะ พลังงาน ใครที่เป็นเครื่องภาษาอังกฤษนะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษคำว่า edit power plan ฮะลองพิมพ์คำนี้ดูนะฮะก็จะเป็นรูป ถ่านแบตเตอรี่ครับกับรูปปลั๊กเนาะกดเข้าไปครับผม โอเคครับ หลังจากได้กดเข้ามาที่ตัวนี้แล้วนะฮะให้ทุกคนมองไปที่ Asset ด้านบนครับตอนนี้มันจะมีคำว่าแผนควบคุมครับฮาร์ดแวร์และเสียงตัวเลือกการใช้พลังงานแล้วก็แก้ไขการตั้งค่าแผนนะฮะเราต้องกดไปที่คำว่าตัวเลือกการใช้พลังงานนะครับถ้าใครได้ดูภาษาอังกฤษอยู่นะก็เหมือนกันเลยครับก็แค่คลิกกลับมาเป็นหัวข้อที่3ครับนี่ครับ1 2 3นะฮะก็คือถอยมาตัวที่3นะฮะกดเข้าไปครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะฮะก็คือตอนแรกครับถ้าสำหรับใครได้เป็นภาษาอังกฤษเนาะมันจะเป็นคำว่าสมดุลนี่จะเป็นคำว่า balance นะฮะ ประสิทธิภาพสูงเป็นคำว่า high performance ครับแล้วก็ประหยัดพลังงานจะเป็นคำว่า power saver นะฮะก็คือ อธิบายง่ายๆเลยก็คือใครที่ใช้โน้ตบุ๊กครับจะเห็นผลที่ว่าถ้ากดประหยัดพลังงานไว้นะครับตัว CPU ตัวคอมพิวเตอร์ครับเขาจะล็อก clock ไว้ที่ระดับหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าใครเล่นเกมในโหมดประหยัดพลังงานก็จะบอกเลยว่ากระตุกมากๆนะสำหรับคนที่เล่นในโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะส่วน PC อาจจะเห็นผลบ้างครับแต่ว่าไม่ได้มากถึงขั้นโน้ตบุ๊กนะฮะเพราะว่า โน้ตบุ๊กเขาต้อง เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าเขาต้อง ควบคุมพลังงานนะครับเพราะว่าเครื่องเขาเล็กเนาะแล้วก็เขาต้องมีแบตเตอรี่ในตัวเป็นเครื่องพกพาฮะมันใช้พลังงานไม่เท่ากับคอมพิวเตอร์ที่จ่ายไฟตลอดเวลาเนาะ โอเคครับ ประหยัดพลังงานนะฮะแนะนำว่าใช้แค่ช่วงที่แบตจะหมดหรือว่าต้องการแบบไปใช้งานด้านนอกนะฮะแล้วไม่ได้พกสายชาร์จไปอย่างเงี้ยครับกดเป็นตัวนี้นะครับจะ work สุด สมดุลนี่ก็คือปรับ clock เป็นพื้นฐานนะฮะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ boost clock ถึงขนาดว่าเล่นเกมลื่นปื๊ดนะฮะก็คือแล้วแต่คนนะฮะอันนี้จะเป็นสายที่แบบว่าพกที่ชาร์จแบตไปด้วยครับแต่ว่า เขาเรียกว่าใช้งานทั่วไปฮะไม่ต้องการให้มันกินแบตเตอรี่มากเนาะแล้วก็ประสิทธิภาพสูงนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมเนาะเล่นเกมของโน้ตบุ๊กนี่คือต้องกดเป็นประสิทธิภาพสูงนะครับ PC ด้วยนะฮะแนะนำนะฮะประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือรีดไฟเต็มที่เลยฮะแต่ต้องแนะนำว่าต้องเสียบที่ชาร์จแบตตลอดเวลานะครับแต่ทีนี้ฮะวิธีการที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือการปลดล็อกกลุ่มพวกเนี้ยฮะ ใครที่คือบางคนนะครับมันจะไม่มีคำว่า High Performance นะบางทีลง Windows ใหม่มาจะมีแค่คำว่า Balance กับ Power Saver เนาะ วิธีการปลด High Performance หรือว่าขั้นที่สูงกว่าคือUltimate Performance นะครับมันจะสูงกว่า High Performance เนาะโอเคนะเราจะไปปลดล็อกตัวนี้กันนะครับขั้นตอนง่ายๆครับมาที่นะครับ เหมือนเดิมเลยฮะ ไปที่รูป Windows นะครับ คลิกขวาครับผมแล้วกดที่คำว่าเรียกใช้นะฮะ ตอนแรกเรากดที่ค้นหาเนาะ แต่ตอนนี้เรามาที่คำว่าเรียกใช้นะฮะ แล้วพิมพ์หาคำว่า cmd เอาพิมพ์ผิดฮะ cmd ฮะ แล้วกดตกลงครับ โอเค หลังจากที่กดตกลงไปนะทุกคนเราจะได้หน้าต่างสีดำๆขึ้นมานะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะแปะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โค้ดในการปลดล็อกกลุ่มพวกนี้ฮะ ว่าประสิทธิภาพสูงควรจะใส่โค้ดอะไร สมดุลควรจะใส่โค้ดอะไร power saver ควรจะใส่โค้ดอะไร แล้วก็ ultimate performance นะครับ ก็คือประสิทธิภาพสูงโคตรๆเนี่ยฮะ <laughs> ควรจะใส่โค้ดอะไรเนาะ อันนี้พอดีของผมอะเพิ่งลง Windows ใหม่มาเนาะ มันไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่แน่ใจเป็นคำนี้หรือเปล่านะฮะ แต่เป็นภาษาคำว่า ultimate performance นะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะฮะ ผมมีโค้ดนะฮะ ดีครับ เดี๋ยวทำการวางนะฮะ ปุ๊บ เดี๋ยวโค้ดตัวนี้ครับผมจะวางไว้ที่ช่องใต้ช่อง description นะฮะ ช่องรายละเอียดเนาะ ทุกคนก็สามารถไปก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ก็แค่วางนะฮะ Ctrl V วางแล้วก็ Enter ครับ มันก็จะเป็นการปลดล็อก ตัว Ultimate Performance ออกมาแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะทำการปิดตัวนี้ไปนะครับ ปิดตัวนี้ไปได้ครับ แต่เรามาดูกันใหม่เนาะ โอเค ทีนี้จะไปขั้นตอนเหมือนเดิมนะฮะ ไปที่คลิกขวาตัวนี้นะครับ แล้วไปที่คำว่าค้นหานะฮะ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์คำว่าพลังงานนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ edit power plan นะฮะ กดเข้าไปครับ เดิมนะครับทุกคนคือถอยกลับมาเป็นตัวที่3เนาะ ทุกคนเห็นไหมฮะ ตอนแรกมันจะไม่มีหัวข้อนี้นะครับ ทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะ เราจะมีแต่คำว่าประสิทธิภาพสูงเนาะ ตัวนี้ครับภาษาอังกฤษก็จะมี ultimate อะไรนะ <laughs> ผมพูดอะไรไปวะ ultimate power plan อะไร ultimate performance อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ก็คือมันจะโผล่มาเนาะ ความหมายก็คือทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดบน PC รุ่นที่แพงกว่านะฮะ แต่คือ <laughs> มันความหมายมันเราก็สนใจนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ถึงขนาดรุ่นที่แพงกว่า ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ ก็คือกดมันตัวนี้แทนนะฮะ ทีนี้นะครับผมจะบอกแล้วว่าคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะฮะ ถ้าใครที่ใช้ power saver มาแล้วเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะ จะบอกว่าคนละเรื่องเลยฮะสำหรับการเล่นเกมเนาะ ก็คือจะเห็นแบบ FPS นี่จะพุ่งไปยิดเลยฮะ คืออันนี้ไม่ได้โม้นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ ผมสัมผัสกับตัวเองมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับ อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กหรือ PC นะฮะ ควรจะปลดช่องนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะ อะไรนะ แปะโค้ดปลดล็อกไว้นะฮะ จริงๆผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะฮะ ในการปลด Ultimate High Performance เนาะ แต่ว่าผมไม่เคยแปะโค้ดพวกนี้เลยฮะ ว่าเพราะเห็นบางคนนะครับ ที่พิมพ์คอมเมนต์มาเนาะ High Performance แบบมันหายไปฮะ คือบางทีไม่อาจต้องการจะปรับตัวนี้เนาะ ปรับเป็นตัวอื่นเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดเอาไว้นะฮะสำหรับวันนี้คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ในช่อง Mr. Kanun Gamer นะ แฟนเพจนะฮะ อาจ จะไม่ค่อยได้ไปตอบนะ ช่วงนี้คือ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ดู Facebook เลยพอดีเพิ่งโดนแฮ็ก Facebook ไปนะฮะ มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ